ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พารถเท่ๆ คันใหม่มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เข้าปุ๊บก็รีบรีวิวให้เพื่อนๆดูปั๊บเลยนะ นี่คือรถที่คัดคุณภาพพรีเมียม เข้าสภาพนี้นะคะ เรื่องชนเป็นเครื่องจมน้ำใดๆ ไม่มีหรอกค่ะนะคะ เราไม่รับซื้อเด็ดขาดเลยนะคะ วันนี้จัดมาให้เพื่อนกันนะคะสำหรับ Honda Civic FC 1.8 EL นะคะ ตัวท็อปสุดเลยนะคะ รถปี 2017 วันนี้กับราคาจับต้องได้แล้วนะคะที่ 529,000 บาทค่ะ ผ่อนเพียง 9,500 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถเท่ๆ ขับสนุกสนุกนะคะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะคะ จัดมาให้แล้วค่ะ ออกรถกับพลอยจบเพียง 999 บาทนะคะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วย เพื่อนๆที่อยู่ไกลไม่ใช่ปัญหานะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่นะคะไม่ว่าจะเป็นซื้อสดเทิร์นรถจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลย โอเคมะภาษีพรบต่อให้ฟรีด้วยนะจ๊ะ แถมแบบไม่ได้บวกอะไรเพิ่มละ 999 คือจบทุกอย่างนะคะ ได้รถสีขาวมุก กระจังหน้า H โครเมียม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daylight นะคะ เครื่องยนต์ 1.8 เบนซิน i-VTEC นะคะ สีขาวมุกสวยมากทุกคน ในส่วนของล้อนะคะ ได้ล้อลอยสวยๆ พร้อมยางคุณภาพดีๆ ดันลอปค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวปลายกระจกแบบนี้เลยค่ะ มือจับนะคะ เป็นมือจับแบบโครเมียม กันสาดนะคะ ไม่มีแต่จะมีลายเส้นกรอบหน้าต่างนะคะสำหรับตัวท็อปก็จะเป็นลายเส้นแบบโครเมียมด้วย และนี่คือมุมด้านหลังค่ะสำหรับ Honda Civic นะคะ เป็นรถซีดานยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่น ขับสนุก มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลัง กล้องหลังมีให้นะคะ เซ็นเซอร์ก็มีให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับภายในนะคะ แตะปุ่มยางใต้ H ดันขึ้นเล็กน้อยนะคะ นี่เลยคือพื้นที่ภายในนะคะ เพื่อนๆจะวางของวางกระเป๋า รองเท้า อาหารได้หมดเลยนะคะ แม่แรงยางอะไหล่ใส่ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะ นี่คือรถที่คัดคุณภาพมาให้น็อตเดิมๆตะเข็บเดิมนะคะ เม็ดอาร์คเดิมแบบนี้มาให้สบายใจอุ่นใจได้เลยค่ะนะคะป่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะต้องเข้าไปในต้นไม้นิดนึงนะ <laughs> ขออนุญาตซูมเอานะทุกคนพลอยก็หลบแดดอยู่แหละนะคะ นี่นะคะสำหรับตัว EL นะคะภายในก็จะได้บรรยากาศแบบนี้เป็นไง รถที่ตั้งใจคัดมาให้นะจ๊ะรถที่ถูกเลือกมาอย่างดีนะคะ ได้ชุดเบาะสวยๆแบบนี้ที่วางแก้วที่พักแขนนะคะ แบบ 2 in 1 เลย เพดานก็สะอาดสะอ้านด้วยนะคะ รถกว้างนั่งสบายเบาะหนังสีดำสวยๆค่ะป่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับที่นั่งของคนขับบ้างนะคะสำหรับตัว EL ที่นั่งคนขับนะคะ ได้ชุดเบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้ เบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันแบบนี้เลยนะจ๊ะ ปุ่ม Push Start อยู่นี่จ้ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับภายในค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปี 2017 ไมล์วิ่งไปแค่ 18,466 โลนะคะ120,000เท่านั้นเองค่ะ กระจกปรับพับไฟฟ้าได้ ปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้ กุญแจ Smart Keyless อยู่ตรงนี้นะคะ ได้พวงมาลัยนะคะ Multi Function Cruise Control ค่ะ นี่ค่ะฝั่งซ้ายนะคะ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงรับสายวางสายได้เลยนะคะ จะบอกว่า ได้ option เยอะมากๆนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วค่ะ ตรงกลางนะคะ ได้จอทัชสกรีนนะคะ ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิได้เลยนะคะ ตรงนี้นะ เมนูต่างๆ อยู่ตรงนี้พร้อมรองรับให้เพื่อนๆแล้วนะคะ สามารถเข้าเชื่อมต่อเมนูนะคะ กดปุ่มวนกลับไปได้ กดปุ่ม home ได้ กดปุ่มตกลงนะคะ ไล่ไปได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกล้องหลังกันบ้างค่ะ กล้องหลังนะคะ reverse camera นะคะ มาพร้อมกับเลนนำสายตาแบบนี้มาให้ นี่จ้ะเบรกมือเบรกโฮอยู่ตรงนี้แล้ว ที่วางแก้วอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ จะบอกว่านี่แหละนะคะ คือรถนะคะ คัดคุณภาพมาให้ งานดีสุดๆนะคะ วันนี้เอาไปที่ 529,000 บาทผ่อนเพียง 9,500 เท่านั้นค่ะ นี่แหละ อีกหนึ่งคันที่ตั้งใจคัดคุณภาพมาให้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ